สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วง 11 โมงค่ะของมื้อวันที่ 1 ค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพา ไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ในคลิปนี้เนาะแอดมีแนวทางมาฝาก2แนวทาง2อาจารย์นะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของพ่อ FC สระบุรีนะคะพี่น้องคะเป็นแนวทางของพ่อ FC สระบุรีแล้วก็แนวทางของพระอาจารย์นิรุตนะคะพี่น้องคะของพ่อ FC สระบุรีเนี่ยเล่าหายมา2คู่ของพระอาจารย์นิรุตกับ2คู่คือกันนะคะพี่น้องคะ แนวทางของพ่อ FC สระบุรีสิมีคำนวณชุดหนึ่ง3ตัวเม็ดเดียวนะคะพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียวนะคะแล้วแอดก็เลยถามความฝันของพ่อเล่านะคะความฝัน พ่อเล่าก็ให้มาคู่เดียวตัวเดียวนะคะพี่น้องคะสำหรับความฝันกับคู่หนึ่งคำนวณกับคู่หนึ่งเน้นๆก็คือคำนวณคู่หนึ่งนะคะพี่น้องคะแล้วก็ของพระอาจารย์นิรุตนี่เราฝันยังสิพี่น้องเราเขียนส่งเขามาบอกในไลน์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสัมภาษณ์เราบ่ทันนะคะพี่น้องคะเราฝันว่าเราสิจดเราจดเนี่ยแหละจดแนวทางเนี่ยจดตัวเลขไป2คู่เป็นเลข3ตัว2คู่สิเอาไปซื้อลอตเตอรี่ว่าซั่นพ่อพี่น้องคะสิเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ เราก็เลยไลน์มาบอกซันนี่ค่ะพ่อพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยฟ้าวนำมาลงให้พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน ได้รับชมกันนะคะแล้วก็แนวทางของพ่อ FC สระบุรีนี่ความฝันนี่รู้สึกสิจ่ายครึ่งเดียวนะคะพี่น้องคะเพราะว่าแอดถามมึงนึงหันเพิ่นว่าเพิ่นจ่ายครึ่งเดียวว่าซั่นพี่น้องคะบัดนี้เฮาก็บ่ลำไรบ่เว้าหลายใหญ่ห่างโอ้บ่ผิดเฮาก็บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องเฮาก็มา เบิ่งแนวทางกันเลยนะคะสำหรับแนวทาง2อาจารย์นะคะพี่น้องคะแนวทางของพ่อ FC สระบุรีคำนวณนะคะ3ตัวเม็ดเดียวก็คือ304ค่ะพี่น้องคะ304นะคะ304คำนวณเม็ดเดียวแล้วก็ความฝันนี่ก็คือ97นะคะพี่น้องคะตัวนี้ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าจ่ายครึ่งหนึ่ง97นะคะ พ่อพี่น้องคะ97เนาะ มีสำนีของพ่อ FC สระบุรีค่ะมี304แล้วก็ความฝันก็คือ97ส่วนของพระอาจารย์นิรุตที่เราจดไว้แล้วสิไปซื้อลอตเตอรี่นะคะพี่น้องคะในความฝันเนี่ยก็คือ332แล้วก็335นะคะพี่น้องคะ332แล้วก็335มีสำนีพ่อพี่น้องคะบัดนี้เฮาก็มาแคปหน้าจอสวัสดีพ่อพี่น้องมาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะ11โมงแล้วยันมันบ่ทันนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของพ่อ FC สระบุรีนะคะ304แล้วก็ความฝันเนี่ยก็คือ97นะคะ304เราก็ได้ตัวเดียวแข็งๆเลยนะคะไปพี่น้องคะ บัดนี้นะคะ แนวทางของพระอาจารย์นิรุตนะคะพระอาจารย์นิรุตเนาะ332กับ335นะคะเป็นความฝันนะคะแนวทางของพระอาจารย์นิรุตแล้วฝันนะคะพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง เช้านี้นะคะ2แนวทาง2อาจารย์นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะของทั้งสองนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลมื้อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก2แนวทาง2อาจารย์วันนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์นิรุตนะคะพี่น้องคะโอ้ยตั้งแต่เช้าจนฮอดทุกมื้อนี้จนฮอดปัจจุบันนี้แอปบ่ได้กินข้าวที่พี่น้องลงคลิปนี้แล้วเนาะก็สิมีตำลาวอีกของคนบ่อแก้วนะคะ <laughs> จังโมงบ่สิได้กินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้องคะประมาณเที่ยงพุ่นล่ะสิได้กินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้องย้อนว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮามีโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ทั้งสองแนวทางสองอาจารย์เลยนะคะพี่น้องคะพากันฝันว่าจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์บอกเลยนะคะพี่น้องคะแอดฝันอยู่แต่จำบ่ได้นะคะพี่น้องคะตอนตื่นมาแรกๆเนี่ยตอนตื่นมาใหม่ๆนี่ฝันนี่จำความฝันได้อยู่แต่ว่าจากมื้อเช้ามาฮอดตอนนี้จำบ่ได้ซ้ำว่าฝันว่าจังไดนะคะพ่อพี่น้องคะจำบ่ได้เลยคิดบ่ออกว่าเจ้าของฝันว่าจังไดนะคะพี่น้องคะเอาละพี่น้องฝันว่าจังไดก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันเด้อพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันแน่วันหนึ่ง FC โทรมาจากกรุงเทพเนาะ FC โทรมาบอกโทรมาบอกเพิ่นโทรมาจากกรุงเทพแหละผู้นี้เพิ่นโทรมาหาแอดประจำนะคะตอนหัวใกล้สิออกเนาะเพิ่นโทรมาแอดหาแอด3งวดแล้วนะคะพี่น้องคะวันหนึ่งหันร้านน้อยเพิ่นปีร้านน้อยเพิ่นอายุปีกับ5เดือนหรือ4เดือนนี่ล่ะจำบ่ได้เนาะความจำบ่ดีแล้วนะคะความจำบ่ได้แล้วนะถ้าบ่จดถ้าเพิ่นเว้าปุ๊บต้องจดปั๊บถ้าบ่จดนี่คือลืมร้านน้อยเพิ่นประมาณปีกว่าๆนี่ล่ะปี4เดือน5เดือนล่ะงวดนึงหันบอก24ว่าซั่นเพิ่นว่างวดที่ผ่านมานี่เด็กน้อยหลานเราบอก24งวดนี้เราบอก3ตัวอยู่ดีๆก็บอกว่ามีคนถามนะคะบ่มีคนถามเลยหลานก็บอกขึ้นมาเลยจังซี่นะอันบอก3ตัวเบิ่งรวยซื้อไว้แล้วนะคะมันได้ตัวเดียวกับของคุณตาทองสุขพร้อมแล้วก็ได้ตัวเดียวกับของปู่ห้วยขาแข้งพร้อมอันพากะเลียงร้านน้อยของ FC เพิ่นโทรมาจากกรุงเทพเพิ่นได้576 576พ่อแม่พี่น้องผู้ใดฟังมาฮอดหม้องนี้ก็ค่อยจังค่อยสิรู้เด้อพี่น้องผู้ใดฟังถึงเบิ่งแค่ตัวเลขนี่บ่ได้นะว่าเว้าอีหยังต้องฟังมาถึงตรงนี้ก็เลยจังค่อยสิรู้แอบไปเบิ่งของคุณตาทองสุขนี่3ตัวแล้วสิเป็น676แล้วก็2ตัวของคุณตานี่คือ76ตัววงกลมนะคะแล้วก็ของพระกะเลียงนี่ 467 ได้มาตัวเดียวกันที่พี่น้อง เด็กน้อยปี 4 เดือน 3 เดือน 4 เดือน บ่ได้ถามบอกเอง งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ถาม อยู่ดีๆก็บอกขึ้นมาว่า 24 ว่าซั่นพี่น้อง งวดนี้ 576 ผู้ใดฟังฮอดหม่องนี้จั่งค่อยสิรู้ว่าแอดเว้าอีหยัง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดฟังฮอดถึงตัวเลขออกไปก่อนนี่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ฟังบ่ฮอดหม่องนี้ หาเที่ยเข้าสามตัวของเพิ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง 576 เด้อพี่น้องเด้อ 576 หลานน้อยของ FC เพิ่นโทรมาบอกตากรุงเทพฯ งวดที่ผ่านมาเพิ่นได้ 24 งวดนี้เพิ่นได้ 576 อันนี้เพิ่นโทรมาบอก บ่รู้ว่าสิออกหรือว่าบ่ออก แต่ว่า FC ผู้นี้เพิ่นน่ารักมาก เพิ่นโทรมาหาแอดสามงวดแล้วนะคะ จำได้ว่าสามงวดแล้ว ตั้งแต่งวดอัน 60 บ่ ตั้งแต่งวด 60 หั่นละ สามงวดแล้วเด้อพี่น้อง ผู้ใดฟังมาฮอดหม่องนี้จั่งค่อยสิเห็น จั่งค่อยสิรู้ จั่งค่อยสิได้ยินที่แอดเว้าเนี่ย ผู้ใดฟังก่อนหน้านี้แล้วก็ออกไปนี่บ่ได้รู้เด้ หาเที่ยมันออก 576 ของเพิ่นอีหลีเด้ เฮ็ดจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดได้ยินคลิปนี้แล้วเนาะ ถ้ามักตัวนี้ เอาไปพิจารณานำเด้อพี่น้องเด้อ 576 นะคะ ได้มา มันตรงกันกับของคุณตาทองสุข ของคุณตาทองสุข 76 เป็นตัวเน้น แล้วก็สามตัวของคุณตานี่ 676 แล้วก็ของพระกะเหรี่ยงนี่ 467 ของ FC ผู้นี้หลานน้อยบอก 576 มันคือกันจะเด้พ่อแม่พี่น้องคะ เอา ก็สิว่าเบิ่งแล้วรวยจะแม่นกระซิบกระซาบซ้ำคือเนาะจ้ะ อันกระซิบกระซาบคือเนาะ สิว่าละเนาะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดฟังฮอดหม่องนี้จั่งค่อยสิรู้นะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้อง สำหรับแนวทางเช้านี้ที่เบิ่งแล้วรวยนำมาเว้าสู่ฟัง นำมาฝากเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ